<laughs> เฮ้ย อาหมูสับ
ง่วงไง ง่วงเหรอ
นอนอะไรทั้งวันน่ะมันมีคิ้วอ่ะ หมาอะไรมีคิ้วเนี่ย ฮะนอนทั้งวันเลยเหรอ เอาหมูสับนอนทั้งวันเลยเหรอลูกคะ อ้ายแลบลิ้นยาว
กินข้าวต้มมาติด
ติดคอ เหรอ แล้วแม่ กินข้าวต้มติดคอเหรอ
ไม่ใช่ติดขน หมามันกินข้าวต้มมันติดขนมัน
อ๋อ อ๋อข้าวติดใช่ไหม
เนี่ย
ข้าวติดขน นึกว่าติดคอหนูใส่น้ำเยอะนะ ไอ้ หมูสับอะปื้อปื้อไอ้จีจี
อะไรอ่ะ
คันหรือเปล่า ง่วงนอน ง่วงนอนมันง่วงนอนหมูสับ เอ้ยจิ๋ว จิ๋วนอนมานั่งนี่แล้วนั่งนี่แล้วเออนั่งนี่แล้วนั่งนี่อ่ะนั่งนี่อ่ะ อ่ะแล้ว นั่งนี่แล้ว นั่งนี่แล้วเออ จะดมอะไรเนี่ยอะ ดมอะไร เอาไป ไหน ให้หาเห็บให้ไหม ให้หาเห็บให้ไหมเนี่ยใคร ใส่เนี่ยฮะ ใครใส่ให้ ใครใส่ให้โอนอนต่อแล้ว นอนต่อแล้ว นอนต่อแล้วเหรอโอ้หลับแล้วหลับแล้ว อ่ะนอนต่อแล้วเหรออ่ะนอนต่อเลยลูกนอนต่อเลย มันมีคิ้วด้วยเนี่ย มีคิ้ว มีคิ้วโดนเขากัดจ้า มันมีคิ้วด้วยเนี่ย กัดเก่ง เฮ้ยโดนเขากัด กัดเก่งเนี่ย อาหมูสับ ตูดมันเล็กนิดเดียวเนาะ